ใครที่มีปัญหาถักลายแบบนี้แล้วลายออกมาเบี้ยวบ้างไหมคะ สวัสดีค่ะ ครูทิพย์สอนถักกระเป๋าวายูค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาถักให้ดูเลย ว่าถักยังไงไม่ให้ลายแบบนี้เบี้ยวนะคะ ตรงนี้เป็นลายรูปหัวใจนะ ใครที่ถักแล้ว ลายตรงนี้เบี้ยวนะคะ สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการวางสัญลักษณ์ V นะ เราจะวางสัญลักษณ์ V ยังไงไม่ให้ลายเบี้ยวนะคะ ซึ่งก็เป็นปัญหาปวดหัวเหมือนกันสำหรับช่างมือใหม่ หลายคนก็อาจจะแก้ปัญหาโดยการหา pattern ที่มีการวางสัญลักษณ์มาให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่บางครั้งเราก็อยากจะถักลายที่มันสวย ลายที่มันถูกใจเราบางคนอาจจะแก้ปัญหาโดยการหลีกเลี่ยงลายแบบนี้ไปเลย
หรือ
แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีทักษะในการวางสัญลักษณ์ V มีทักษะในการอ่าน pattern ไม่ว่า pattern แบบไหน pattern ยากแค่ไหน เราก็สามารถที่จะถักได้ เพราะว่างานถักกระเป๋าวายู จุดเด่นที่ทุกคนมองข้ามก็คือ ลายของก้นกระเป๋า
สวยตั้ง
นะคะแต่ก้นกระเป๋าจนถึงตัวกระเป๋า ไม่ว่ายังไงลูกค้าก็จะต้องพิจารณางานของคุณเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูทิพย์อยากจะแนะนำนะคะสำหรับช่างที่ก้าวเข้าสู่วงการการถักกระเป๋าสไตล์วายูนะคะ ได้มีทักษะ ในการอ่าน pattern นะคะ ทักษะในการสร้าง pattern ตำแหน่งสัญลักษณ์
วางตำ
V ยังไงไม่ให้ลายเบี้ยว อันนี้นะคะ เราไม่สามารถใช้สัญลักษณ์ V ได้กับทุก pattern นะ เพราะ pattern แต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะ บางแบบก็จะเป็น pattern ที่มีรูปร่างสามเหลี่ยมแบบนี้ เนาะ บางแบบจะเป็น pattern ที่เป็นสี่เหลี่ยม นะคะ บางแบบ pattern เลียนแบบธรรมชาติ การวางสัญลักษณ์ V ก็จะไม่เหมือนกัน แต่จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ เพราะในคอร์สของครูทิพย์นะคะ จะสอนการสร้าง pattern อ่าน pattern คำนวณ pattern วางตำแหน่งสัญลักษณ์ V ซึ่งจะมีเคสหลายๆเคสเลยนะคะ ไม่ว่าจะเคสง่าย เคสยาก แบบลายง่ายแบบลายยาก มาให้นักเรียน คุณจะได้วิธีการแก้ปัญหาจากประสบการณ์ตรงของครูทิพย์ที่ศึกษาการถักกระเป๋าวายูมามากกว่า สี่ ปี พร้อมเทคนิคใหม่อัปเดตให้อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบไหนครูทิพย์สามารถช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ทุกแบบ ขอเพียงแค่คุณมีใจรักและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่ายังไงก็สำเร็จแน่นอน แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ